สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝ้ายก็พาทุกคนมารักษาหลุมสิวกัน <laughs> มาทำที่เอสติมาคลินิกที่เดิมที่เก่านะจ๊ะ แกฉันสวยไหมคอมเมนต์หน่อย ใครคอมเมนต์ไม่สวยก็ตามหยิกกีถึงบ้านเลย เอาสิขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มา clean หน้า clean ใจก่อนเลยแม่ เสร็จแล้วก็มาโชว์หน้าสดนะคะ <laughs> มึงคือหลุมกูเยอะมากอะเหมือนอุกาบาตเหมือนดวงจันทร์เลยหน้ากูอะไหนใครชอบผู้หญิงหน้าสดมาดูค่ะ เสร็จแล้วก็มาร์กยาชายาใจหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยาชาเนี้ย ยาชาเนี้ยมันชาไม่เท่า แค่เธอบอกลาเราก็ชาไปทั้งหัวใจ <laughs> มึงหมูห้าบาทสิบบาทกูก็เอานะ <laughs> ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเช็ดยาชาออกกันเลยนะคะ พร้อมทำแล้วค่ะ และนี่คือคุณหมอตังของเรานะคะ หมอก็กดยังบุกงงงงงักอยู่ แล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ที่ฝ้ายทำอ่ะมีชื่อว่า Morpheus Pro นะ ออกเสียงตามแหม Morpheus Pro ให้ถูกต้องค่ะนักเรียน เอาไปเลยสิบล้านคะแนน กูเวอร์ไปปะ <laughs> หมอบอกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องหลุมสิวได้ดีมาก แถมยกกระชับหน้าได้ดีด้วยนะคะ ฉันก็เลยทำเหนียงมาด้วยหนึ่งแมทแม่ ที่ทำอยู่เนี่ยเป็นหัวเข็ม ยี่สิบสี่ หัวนะมึง แต่ไม่เจ็บเลยเอาดีๆก็คือยิ้มสบายมาก เพราะว่าคุณหมอมือเบามากนะคะทุกคน การันตีว่าไม่เจ็บเลยเพราะว่าฝ้ายเป็นคนกลัวเจ็บมากคือสำออยไงประเด็นอะแต่คืออันนี้ไม่เจ็บเลยอยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วก็มาประคบเย็นกันค่ะวิน่ารักอะไอ้ตาใครวันนี้อะมึงกูน่ารักมากเลยอะพอทำเสร็จแล้วก็มาชวนหมอเมาส์มอยหมอก็มานั่งคุยกับกูเนาะมึงว่าหมอเหนื่อยไหมกับกูแต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยยังไงก็ขอบคุณหมอต่างที่เอ็นดูหนูมากๆเลยนะคะ อันนี้หลังทำครึ่งชั่วโมงนะแม่ หลังทำคือห้ามล้างหน้าหนึ่งวันนะคะ จากนั้นแต่งหน้าปกติเลยค่ะ